สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแชทซีรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ อันนี้ก็เป็นแชทซีที่ ยังไม่ได้ประกอบนะครับแล้วก็สิ่งที่ ไม่มีในอันอื่นก็คือปกติ อาร์ ซี โฟร์ ก็จะให้แชทซีเวลาขายเนี่ยก็จะเป็นแชทซีพร้อมกับล้อกับยางนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยไม่มีล้อกับยางมาให้นะเพราะว่าเผื่อบางคนก็มีแบบล้อกับยางอยู่ในดวงใจอยู่แล้วนะครับก็จะได้ไม่ต้องขายออกไปหรือว่าซ้ำซ้อนนะครับ ก็เลือกในสิ่งที่เราอยากได้เลยนะครับนี่เขาจะมีแชทซีให้โช้คให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าข้างใน นี้มีอะไรบ้างนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นตัว ฐานล้อเป็น long wheelbase นะครับ LWB นะครับแปลว่า long wheelbase นะครับก็ ฐานล้อสามหนึ่งสี่นะครับ เหมาะที่จะใส่กับพวก กระบะสี่ประตูหรือว่าตัวเชฟโรเลตนะครับก็ แล้วแต่ชอบนะครับว่าใครมี body ในดวงใจก็ลองดูว่าฐานล้อสามหนึ่งสาม สามหนึ่งสี่เนี่ยในตลาดเยอะสุดนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นตัวแชทซีนะครับ แชทซีก็จะเป็น โลหะนะครับ มีเขียนว่า อาร์ ซี โฟร์ นะครับ ก็เขา ใส่มาในถุงแบบนี้นะนี่คือแชทซีนะครับหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตัว คานนะครับ โดยปกติคานที่มากับตัวแชทซีรุ่นอื่นเนี่ย ก็จะเป็นตัว โยต้า ทู นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ชุดนี้เนี่ยมาพร้อมกับคาน เค สี่สิบสี่ นะครับซึ่งคาน เค สี่สิบสี่ เนี่ยก็จะ คุ้มค่ากว่าตัวคาน โยต้า ทู ที่มากับ ตัว ชุดคิดชุดอื่นเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันมี Universal มาให้เลยนะครับตัว Universal นี่ก็พันกว่าบาทแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีมาให้คราวนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็ตัว เค สี่สิบสี่ เนี่ยก็ ตัวเขาเรียกตัวเนี้ยมันก็มีความเล็กความเรียวนะครับตัวตัวกลางเนี่ย มีความเรียวให้มาหน้าหลังเลยนะครับพร้อมว่า C ครับอัพไลน์เรียบร้อย แล้วก็ เกียร์ครับเป็นเกียร์แบบเกียร์เดียวนะครับ แล้วแล้วก็เกียร์ transfer กลางนะครับให้มาด้วยอยู่ในถุงนี้นะครับ ก็เกียร์ อาร์ ซี โฟร์ เขาก็ขึ้นชื่อว่ามีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ให้ตัว น้ำมันโช้คนะครับ ขนาด สามสิบห้า ฮะเบอร์ สามสิบห้า แล้วก็ตัวยากันคายนะครับ แล้วก็ตัวจระบีให้ไว้ให้ใส่ตรง ตรงคานนะครับ ให้เช็คคานดูก่อนนะครับ อ่าแล้วก็อีกถุงหนึ่งมาก็มีอันนี้ อันนี้ก็จะมีโช้คนะครับ โช้คก็ให้เป็นซุป เป็นเป็นโช้คนะครับ super scale นะครับ ขนาด เจ็ดสิบ มิลนะครับ แล้วก็เป็นถาดใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แหนบนะครับ แหนบที่ให้มาเนี่ย อันนี้ชุดช่วงล่างเนี่ยเป็นแหนบนะครับ แหนบที่ให้มาก็เป็นแหนบ เป็นแหนบนิ่มนะครับ ในถุงแบ็ก A เนี่ยก็จะมี แหนบ มี ตัวลิงก์นะครับ มีตัวหูยึดแหนบนะครับ มี หัวมอเตอร์อะไรต่างๆนี้นะ มาอยู่ในนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกถุงหนึ่งเป็นบันไดข้างนะครับ เป็นบันไดข้างเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ตัวกล่อง receiver นะครับ ที่ใส่ receiver เนี่ยตัวรับสัญญาณเนี่ยก็ทำเลียนแบบเหมือนกับตัว น้ำมันถังน้ำมันรถจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวสายรัดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวยึด body หัวบอลนะครับ อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ถุงนี้ก็จะเป็นพวก ตัวยึด servo นะฮะ แล้วก็ตัวเชื่อมตัว แชสซีนะต่างๆ รวมทั้งตัวนี้ด้วย แล้วก็ ตัวนี้นี่ก็เอาไว้ต่อเพลากลางนะครับตรงนี้ แล้วก็ถุงนี้ก็จะเป็นตัวขายึดโช้คนะครับ แล้วก็ตัว ฐานวาง transfer ตรงกลางนะครับ ซึ่งตัวฐานวาง transfer เนี่ยเราก็สังเกตว่าของ อาร์ ซี โฟร์ เนี่ยมันก็จะเป็นโค้งลงมาอย่างนี้ครับ ซึ่ง ซึ่งมันก็เวลาเล่นก็อาจจะติดพื้นนะระยะห่างจากพื้นมันน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อชุดแต่งเราก็มีนะครับ ก็ทำให้ตัวนี้เนี่ยขยับขึ้นไปนะครับ ระยะ นะครับ ระยะห่างจากพื้นกับตัวฐานที่วางเกียร์ transfer เนี่ยก็ห่างไปก็ทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ในถุงนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับ ทั้งหมดเลยอยู่ในนี้ แล้วก็ มีคู่มือให้มาให้ประกอบ ประกอบไม่ยากนะครับ ไม่ง่ายเลย สบายมาก เพราะว่าคานประกอบมาแล้ว เกียร์ประกอบมาแล้ว transfer ประกอบมาแล้ว นี่เราก็แค่เอามาใส่ประกอบ ใส่ด้วยกันมันไม่ละเอียดมากนะครับ สบายๆ ก็ ตัวนี้ ลักษณะกล่องก็เป็นแบบนี้ครับ ไม่ใหญ่ครับ รหัสของมันก็คือ แซด เค ศูนย์ศูนย์หกห้า นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ความ ความฐานล้อสามสามหนึ่งสี่นะความกว้าง ความกว้างของรถก็ไอ้ตัวแชสซีก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับความกว้างก็คือเขาวัดจากตรงนี้นะ ตรงสุดสุดหมุดเนี้ยซ้ายขวาเนี่ย ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับ ก็เขาบอกว่าก็บอกว่าสำหรับท่านที่จะอยากจะได้ตัวนี้เพื่อที่จะมาใส่กับตัว body Chevrolet นี้ก็ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรา น่าจะรีวิวหน้าเดี๋ยวตัว กระบะแข็งเชฟโรเลตเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาตัว body ที่เขามีขายนะครับเพิ่งเพิ่งทำออกมาเอามารีวิวนะครับในรีวิวอันหน้านะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามห้าช่องทางของเรานะครับ ของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ Shopee ทั้งห้าช่องช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า อาร์ ซี Scale Thailand นะครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้าหรือว่าอยากดูรายละเอียดสินค้าเป็นภาษาไทยนะครับก็เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ อาร์ ซี Scale Thailand นะครับแล้วก็ ถ้าชอบแบบไหนยังไงเนี่ยในเว็บสั่งมาได้นะครับต้องไลน์มาถามผมว่ามันมีของไหมราคาเท่าไหร่ยังไงอะไรเงี้ยก็ไลน์มาเดี๋ยวจะส่งรูปไปให้นะครับหรือว่า inbox มาในข้อความในเพจนะครับเพจก็ อาร์ ซี Scale Thailand นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับดีมีขึ้นตอนท้ายให้นะครับขอบคุณมากครับผมเอครับสวัสดีครับ